ทุกคนเป็นเหมือนเตยไหมคะ อยากได้รูปได้สตอรี่สวยๆ เวลาไปเที่ยวแต่ละทีก็ต้องยอมตากแดดทั้งหน้าทั้งตัวแทบจะไหม้ ไหนจะแสงจากไฟต่างๆ อีก สงสารผิวตัวเองมากๆ ในแต่ละวัน ถ้าไม่ได้เริ่มหันมาดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะได้มีผิวสวยๆ กระจ่างใสมั่นใจแบบนี้หรือเปล่า นอกจากการทาผิวทากันแดดแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่ห้ามขาดเลยสำหรับเตยก็คือ Bruda น้ำมันมะพร้าวผสมกลูต้าไธโอนกระปุกนี้ที่ทานทุกวัน น้องคือน้ำมันมะพร้าวผสมกลูต้าไธโอนสกัดเย็นชนิดแคปซูลที่มีไขมันจากน้ำมันมะพร้าวผสมผสานกับกลูต้าไธโอน เพื่อช่วยต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวพรรณให้ผิวกระจ่างใสออร่า มีน้ำมีนวล และยังช่วยบำรุงเซลล์และฟื้นฟูผิวจากการถูกทำร้ายจากมลพิษที่เราต้องเจอในแต่ละวัน นี่แหละเคล็ดลับของเรา ทาน 2 เวลาเช้าเย็นหลังอาหารครั้งละ 1 เม็ด แค่นี้ก็มีผิวที่สวยใสแบบนี้แล้ว ยิ่งทานผิวยิ่งนุ่มสวย อยากจะลูบผิวตัวเองทั้งวันเลย ท้าชนทุกกิจกรรมเลยค่ะ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ตามช่องทางที่เตยแปะไว้ได้เลยนะคะ